ไปกันที่ การเมืองร้อนกันก่อนนะคะสำหรับการเมืองท้องถิ่นนั่นเองค่ะเมื่อคืนนี้ก็เกิดเหตุน่าตกใจประมาณสัก สามทุ่มนะคะตำรวจก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันมีคนร้ายนะคะบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ชาวบ้านนั้นได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลยทีเดียวนะคะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีเสียงอาวุธปืนหลายนัดค่ะดังมาจากบ้านของคุณสุนทรวิลาวัลย์ซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณกนกวรรณวิลาวัลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเธอนั้นอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ บ้านอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีทราบว่ามีผู้บาดเจ็บนะคะอยู่ภายในแต่ว่าไม่สามารถนำตัวออกมาได้จึงได้ระดมกำลังปิดล้อมพื้นที่เกิดเหตุคาดว่าคนร้ายนั้นยังอยู่ในบ้าน บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านสองชั้นก็บรรยากาศนั้นก็ถือว่า หลายฝ่ายนะคะทั้งทีมสวาทเองก็ลงพื้นที่ด้วยหมาเห่าตลอดเวลาเลยค่ะ ต่อมาเวลา สามทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะอันนี้เป็นไทม์ไลน์เล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันก่อนนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษก็เข้าเคลียร์พื้นที่ค่ะก็ยืนยันมาแล้วเนาะว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายนั่นก็คือคุณชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์หรือชื่อเดิมก็คือคุณเต็มพงษ์ฤทธิเดชหรือว่าสจ.โต้งค่ะเป็นบุตรบุญธรรมของคุณสุนทรนะคะแล้วก็ถือว่าสจ.โต้งนั้นก็เป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่ด้วยพบร่างสจ.โต้งนั้นนอนเสียชีวิตอยู่ใกล้กับบันไดในบ้านค่ะ ตรวจสอบร่างกายพบบาดแผลถูกยิงสภาพนั้นก็ สวมเสื้อยืดสีเลือดหมูกางเกงขาสั้นสีดำค่ะ ขณะที่ภายในบ้านก็ตรวจสอบพบปืนสองกระบอกนะคะเป็นปืนยาวสงครามแล้วก็ปืนสั้นขนาดเก้ามมค่ะ ในที่เกิดเหตุบริเวณทางเดินก่อนเข้าไปที่ตึกนั้นก็พบปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนับแล้วก็มีกว่าสิบนัดเลยทีเดียว รายงานก็ยังแจ้งมาอีกนะคะว่าก่อนเกิดเหตุนั้นสจ.โต้งค่ะมีการประชุมนัดหมายพูดคุยกันที่ชั้นสองของบ้านนี่แหละ ในเรื่องของเตรียมลงสมัครสมาชิกสภาอบจ.ปราจีนบุรี แต่ว่าสมัยที่แล้วนั้นสจ.โต้งไม่ได้ลงสมัครเพราะว่ามาทำเรื่องของโปรโมเตอร์มวยนะคะฉะนั้นแล้วจึงอยากจะกลับมาสมัครสมาชิกอบจ.ปราจีนบุรีอีกครั้งในสมัยนี้ดังนั้นแล้วก็ต้องมีการเจรจาเรื่องของการจัดสรรผู้ลงสมัครแต่คาดว่าน่าจะจัดสรรผู้สมัครไม่ลงตัวแล้วก็ตกลงกันไม่ได้จึงเกิดเหตุสลดขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวก็ได้พยายามโทรศัพท์ติดต่อไปที่คุณกนกวรรณนะคะเพราะว่ามีชื่อว่าอยู่ในบ้านหลังนี้เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ว่าเธอไม่รับสายปรากฏว่า ณวันเกิดเหตุเวลาที่เกิดเหตุนั้นคุณกนกวรรณไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะมีเพียงแค่สามีนะคะที่อยู่ในบ้านและสามีก็ไม่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากนั้นตำรวจ ก็ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยในที่เกิดเหตุนะคะมีรายงานว่ามีสามคนในเบื้องต้นเนี่ยเป็นทีมรักษาความปลอดภัยก็คือเป็นการ์ดของคุณสุนทรคุณพ่อของคุณกนกวรรณนั่นเองแต่ก็ไม่ยอมให้การถึงสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุค่ะ จากนั้น ห้าทุ่มห้าสิบนาทีนะคะ ที่สภ.เมืองปราจีนบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวคุณสุนทรพร้อมกับญาติที่อยู่ในที่เกิดเหตุอีกสามคนเนี่ยมาสอบปากคำแต่ว่าแยกห้องสอบที่โรงพักเนี่ยเบื้องต้นได้รับแจ้งว่ามีผู้ต้องหาจำนวนทั้งหมดเจ็ดรายค่ะเบื้องต้นเรียกมาสอบ สอบก่อนเนี่ยสี่รายตำรวจเองก็รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทันทีเลยนะคะว่าควบคุมผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุเนี่ยที่ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยการใช้อาวุธปืนมาแล้วประกอบด้วยนายก๊อฟและก็นายตูนกับพวกรวมเจ็ดคนใช้ปืนขนาดเก้ามม หนึ่งกระบอกแล้วก็ปืนลูกซองหนึ่งกระบอกก่อเหตุค่ะ ย้อนกลับไปถึงพฤติการที่เกิดเหตุนะคะ จากการที่สอบปากคำแล้วก็ได้ความว่าเวลาทุ่มครึ่งค่ะสจ.โต้งเดินทางมาที่เกิดเหตุมาพูดคุยกันตั้งใจที่จะมาพูดคุยกันจริงๆแล้วก็เดินทางมาสองรอบนะคะ พูดคุยกับคุณสุนทรก่อนคุณสุนทรกับพวกก็อยู่ในบ้านจนกระทั่งอีกรอบหนึ่งก็คือช่วงเวลาของ ก่อนเกิดเหตุนี่แหละค่ะมีปากเสียงกันกับกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างรุนแรง นายก๊อฟและนายตูนค่ะตัดสินใจ นะคะใช้ปืนขนาดเก้ามมแล้วก็อีกกระบอกหนึ่งเป็นปืนลูกซองค่ะยิงใส่สจ.โต้งเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ก็ เราไม่ทราบรายละเอียดชัดเจนนะคะว่าสำหรับกาดที่ดูแลคุณสุนทรนั้นใหญ่จึงต้องตัดสินใจยิงนะคะเรื่องของรายละเอียดก็คงต้องให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะสรุปอีกทีจากสำนวนนั่นเองสำหรับประวัติของสจ.โต้งนั้น ปัจจุบันนะคะอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นทั้งโปรโมเตอร์มวยและก็เป็นสมาชิกอบจ.ปราจีนบุรีหลายสมัยด้วยหลายสมัยเลยทีเดียวแต่ว่ายกเว้นสมัยที่แล้วสจ.โต้งไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะ ไม่ได้ลงสนามเลือกตั้งนั่นเอง โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์พลตำรวจโทวินัยทองสอง ก็เปิดยุทธการปราจีนโมเดลค่ะนำกำลังตำรวจตรวจค้นจับกุมเป้าหมายเครือข่ายอิทธิพลใหญ่ที่สุดในจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งสจ.โต้งก็ตกเป็นผู้ต้องหาด้วยในคดีฮั้วประมูลนั่นเอง ถัดมานะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศาลอาญายกฟ้องคดีสจ.โต้งกับพวกรวม ห้า คนค่ะ ที่เป็นคดีฮั้วประมูลโครงการก่อสร้าง โดยเหตุผลก็คือว่าไม่มีประจักษ์พยานยืนยันว่าจำเลยขัดขวางการฮั้วประมูลนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปปช.ก็มีมติชี้มูลความผิด คุณบังออนวิลาวัลย์ อดีตนายกอบจ.ปราจีนบุรีกับพวก สิบเก้า คนเนี่ย ฮั้วประมูล สิบห้า โครงการค่ะ แล้วก็มีชื่อของสจ.โต้งไปปรากฏอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ทั้งนี้แม้สมัยนี้นะคะ สจ.โต้งจะไม่มีตำแหน่งสมาชิกอบจ.ปราจีนบุรี แต่ก็ยังทำกิจกรรมต่อเนื่องในนามคณะผู้ใจบุญ และก็เป็นตัวแทนคอยช่วยเหลือชาวบ้านผู้ตกทุกข์ได้ยากค่ะ สำหรับคดีนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สั่งการเอาผิดผู้ก่อเหตุโดยเฉพาะบิ๊กต่ายนะคะ ก็บอกเลยว่าจะต้องพิจารณาเอาผิดในเรื่องของอ้างยี่ซ่องสุมโจรด้วยค่ะ ที่กองบังคับการปราบปรามพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยในความคืบหน้ากรณีของสจ.โต้งถูกยิงด้วยอาวุธปืนเสียชีวิตภายในบ้านพักที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนี้นะคะ โดยบอกว่าเบื้องต้นได้รับรายงานจากพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองว่า เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดในที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนกระสุนปืนรวมถึงตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนด้วย แล้วก็ยังมีการดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่ในบ้านทุกคนทุกข้อหาตามพยานหลักฐานที่ปรากฏค่ะทั้งเรื่องของร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทั้งเรื่องของพรบอาวุธปืนนอกจากนี้ยังสั่งให้พิจารณาเอาผิดเรื่องของอ้างยี่ซ่องสุมโจรด้วยซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนนั่นเอง ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็ไปถามว่าในส่วนที่สังคมมีการตั้งคำถามว่าขนาดบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นผู้กว้างขวางยังโดนกระทำขนาดนี้เลยถ้าเกิดว่าเป็นประชาชนตาดำๆทั่วไปเนี่ยโดนกระทำบ้าง สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีวิธีการสร้างความมั่นใจหรือว่าสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างไรบ้างเรื่องนี้บิ๊กต่ายก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอยากให้ย้อนกลับไปดูประวัติของผู้ก่อเหตุทั้งหมดก่อนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือมีความขัดแย้งกันด้วยเรื่องส่วนตัวมากเอ่อมาก่อนหรือไม่นะคะซึ่งหลังจากนี้เองทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีการป้องกันและก็ปราบปรามการก่อเหตุลักษณะนี้ให้มากขึ้นด้วยซึ่งทางตำรวจก็มีข้อมูลของผู้มีอิทธิพลในแต่ละท้องที่อยู่แล้วโดยจะสั่งการให้ตำรวจในแต่ละท้องที่เป็นผู้รับผิดชอบเพื่อป้องกันการเกิดเหตุนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับตระกูลวิลาวัลย์ก็มีสายสัมพันธ์ทางการเมือง นะคะเพราะว่ามีสมาชิกของตระกูลดำรงตำแหน่งสำคัญในพรรคภูมิใจไทยนั่นก็คือ ครูโอ๊ะ คุณกนกวรรณอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ซึ่งเธอก็อยู่ในตอนนั้นเป็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปัจจุบันถูกศาลฎีกาตัดสินพ้นจากตำแหน่งพร้อมโทษแบนทางการเมืองตลอดชีวิตจากคดีรุกป่าเขาใหญ่นั่นเองค่ะ เรื่องนี้ต้องถามไปถึงคุณอนุทินนะคะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งคุณอนุทินก็ยืนยันถึงประเด็นนี้ด้วยโดยบอกว่าคดียิงสจ.โต้งเนี่ย ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไม่มีการล็อบบี้ช่วยใครแน่นอนซึ่งกระทรวงมหาดไทยเองก็เข้มงวดเรื่องของอาวุธปืนอยู่แล้วด้วย คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ โดยบอกว่าได้รับทราบรายงานเหตุการณ์แล้วแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดและขณะนี้ก็ยังไม่มีการยกหูพูดคุยกับคุณกนกวรรณอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพราะถือว่ามองว่ายังไวไปและต้องปล่อยให้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมให้เขาทำงานไปก่อน ส่วนมาตรการที่กระทรวงมหาดไทยจะต้องไปกำกับดูแลหลังมีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นนั้นคุณอนุทินบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยแต่ต้องดูว่าเป็นเหตุผลอะไรเพราะยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรทราบเพียงแต่ว่าเข้าไปพบปะหารือกันโทรไปถามอะไรใครตอนนี้ก็ยังไม่ได้เหตุผลจึงอยากให้รอเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นดำเนินการสืบสวนสอบสวนก่อนพร้อมยืนยันว่าเรามีความเข้มงวดโดยเฉพาะเรื่องของอาวุธปืนอยู่แล้วแต่เดี๋ยวจะต้องไปไล่ตรวจสอบว่าปืนเป็นของใครร้ายแรงนะเนื่องจากว่าเป็นปืนที่คนทั่วไปเนี่ยครอบครองไม่ได้ต้องรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็ ต้องดูนะคะ ให้ชัดเจนต้องสร้างความแม่นยำของข้อมูลของพยานหลักฐานแล้วก็บอกด้วยว่าไม่ต้องกังวลกฎหมายต้อง เป็นไปตามกฎหมายกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วนะคะส่วนการปราบปรามผู้มีอิทธิพลของกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินยืนยันว่ามีความเข้มงวดอยู่แล้วอย่างที่เห็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุไม่ใช่บุคคลธรรมดาจะครอบครองได้เป็นสิ่งที่ต้องสอบสวนต่อไปและเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นย้ำว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายไม่มีการช่วยเหลือไม่มีการล็อบบี้ช่วยใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นพวกใครก็ตามไม่ต้องกังวลตนเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้านะคะก็จะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ โอ้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วก็สืบเนื่องมาถึงช่วงเช้านี้เลยจนกระทั่งช่วงบ่ายนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งหาเรื่องของมูลเหตุที่นำมาสู่เหตุสลดมีการยิงสจ.โต้งภายในบ้านของพ่อบุญธรรมด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Matichon TV ด้วยค่ะ